เปิดภาพพรีเดบิวต์หาชมยากสี่สาว BLACKPINK ที่ชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแดนกิมจิที่โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆ สำหรับสี่สาว BLACKPINK ทั้งจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า แม้ว่าภาพเหล่านี้บางส่วนจะเคยเห็นกันมาก่อนแล้ว แต่ว่าภาพถ่ายก่อนเดบิวต์ของ BLACKPINK ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก กำลังขโมยหัวใจของชาวเน็ตในฟอรัมชุมชนออนไลน์ ชาวเน็ตได้แชร์รูปภาพดังกล่าว และแสดงความคิดเห็นว่าสมาชิกดูน่ารักและน่ารักเพียงใด เป็นเวลากว่า 6 ปีแล้วตั้งแต่เดบิวต์มา ซึ่งหมายความว่าพวกเขาก็ยังเติบโตเต็มที่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา